สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวคาเฟ่นะคะ ชื่อว่าชายนาคาเฟ่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะคะ ด้านหน้านี้จะเป็นทางเข้านะคะทุกคนบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะมีบริการอาหารนะคะด้วย วันนี้ที่เราเห็นเมนูนะคะ จะเป็นเมนูพวกส้มตำต้มแซ่บปะอะไรนะหมูเนื้อแดดเดียว แล้วก็มีกาแฟบริการด้วยนะคะ สถานที่ก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วนด้านโน้นก็จะมีที่จอดรถด้วยนะคะทุกคน บริเวณข้างนอกสะอาดมากค่ะ ชอบมากเลย ดูทุกคน ดูห้องน้ำ นี่ห้องน้ำนะทุกคน ตรงนี้มีกระบองเพชรอันเบ้อเร่อเลยทุกคนสวยๆ ทุกคนมีซุ้มหัวใจด้วยสวยเชียว อันนี้ก็เป็นบริเวณที่นั่งเหมือนกันนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขา เป็นที่พักหรือเปล่านะคะ ไม่มั่นใจเนาะ นี่นะคะ นั่งเล่นเฉยๆ เฮ้ย สบายใจทุกคน กินตรงนี้เขาจะมาเสิร์ฟเราไหม อยากมานั่งกินตรงนี้ ชายนาคาเฟ่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปสั่งอาหารนะคะ เมื่อสักครู่เราก็พาทุกคนไปชมบรรยากาศรอบๆคาเฟ่แล้วนะคะ คาเฟ่ร่มรื่นมากๆ แล้วก็เย็นสบายนะคะทุกคน เดี๋ยวตามแพรรี่ไปสั่งอาหารข้างหน้ากันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวสั่งอาหารค่ะ ตอนนี้เราสั่งเค้กไปแล้วนะคะทุกคน สั่งเป็นอันนี้ passion fruit นะคะ ก็คือเค้กเสาวรส เป็นเอสเปรสโซ่นะคะทุกคน เอสเปรสโซ่ ที่นี่ให้น้องมีอาเข้าได้ด้วยนะคะทุกคนดีมากเลย ได้อาหารเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนมาดูว่าเราสั่งอะไรบ้างนะคะทุกคน เมนูแรกนะคะเป็นไข่เจียวหมูสับนะคะทุกคน อันนี้เรียกว่ายำชายนานะคะ กินที่ คาเฟ่ชายนานะคะทุกคน แล้วก็มีส้มตำนะคะ ส้มตำปูปลาร้านะคะทุกคน เมนูปลากระพงทอดขมิ้นนะคะทุกคนน่าทานมาก พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าแล้วทุกคนบรรยากาศดีมากเลย น้องเมียได้กินผักนะคะ ขอผักมามิ น้องเมียอยู่คาเฟ่ชายนานะคะ กินผักอร่อยอร่อยเลย อุ้ยทุกคนเราพาทุกคนมาดู บรรยากาศพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะทุกคน ที่คาเฟ่เขาจัดสถานที่ให้ขึ้นบันไดมาดูนะคะ ทุกคนดีมากเลย ตรงนี้สวยเป็นไฮไลท์เลย